ประตูข้างนะบิ๊ก มันเป็นประตูข้างไม่ใช่ประตูใหญ่ คือถ้าพี่เข้าทางนี้เขาเรียกประตูข้างจะสังเกตว่า ประตูทางเข้าจะไม่ค่อยสวย เนี่ย มันจะไม่ค่อยสวยไม่มีซุ้มอะไรเลยเรียกว่าประตูหลังประตูหลังมันมีประตูหน้าประตูหลัง เดี๋ยวพี่จะจับเส้นทางจากประตูหลังนะพี่จะ ตั้ง GPS ให้เข้าทางประตูหลังเพราะว่าพอเข้ามาแล้วมันวนงง โอเคเดี๋ยวพี่จะจับตั้งแต่ ประตูหลังทางเข้านะเข้าประตูหลัง ไม่ใช่ประตูหน้า พี่จะให้บอกให้รู้ว่ามันเลี้ยวทางไหนนะ โอเคเราก็จะเจอ ยามดักอยู่ ครับสนามออฟโรดครับ สนามออฟโรดครับ ก็ จะต้องผ่าน ป้อมยามก่อน ก็ขับตรงเข้าไปขับตามที่พี่ ถ่ายวิดีโอเลยนะส่วนฝั่งนู้นเป็นทางออก นะฝั่งนู้นเป็นทางออกก็จะมียามอีกคนหนึ่ง นะก็ขับตรงไป พี่จะถ่ายไว้ให้จนถึงสนามเลยเนาะ ถึงเต็นท์น่ะเพราะว่ามันสนามนี้มันใหญ่มาก มันมีทั้งมอเตอร์ไซค์มีทั้งรถอะไรต่ออะไรเยอะแยะเลยแต่โซนของสนามแข่งออฟโรดเนี่ย มันก็จะมีด่านตรงนี้บล็อกหนึ่งเมื่อกี้เข้าไปแล้ว ก็ เข้าทางนี้ ชิดขวาไว้นะ ทางนู้นเดี๋ยวเขาจะปิดนะไม่เข้าไปไม่ได้เมื่อกี้พี่ไปทางนู้นผิด ก็ เข้าไปเรื่อยๆทางนี้ โอเค ไปเกือบสุดเลย ไปให้เกือบสุดเลยโอเค แล้วมันก็จะบังคับเลี้ยวซ้ายขวาไม่ไป ขวาไม่เข้าศูนย์ซ่อมหรืออะไรก็ไม่รู้เราออกซ้าย จะมียามทุกจุดเลย ก็มีรถออฟโรด UTV มาละ ก็มาเจออีกยามอีกจุดหนึ่งก็คือทางเข้าตรงนี้กำลังอธิบายเส้นทางให้สมาชิก นะครับเนี่ยก็จะมียามอีกจุดหนึ่งนะมีเจ้าหน้าที่อีกจุดหนึ่งตรงนี้เราก็เลี้ยวตามบล็อกได้เลย เลี้ยวตามบล็อก เต็นท์นักแข่งอยู่ขวามือนี่นะคราวนี้ มันก็จะเข้าเดี๋ยวนะ มันจะเข้าไม่ได้นะต้องตามคันอีซูซูนั่นไปนั่นเข้าไปนู่นแล้ว เราก็เข้าไปเลย นะฮะ เข้าไปเลี้ยวขวาเข้าไปเต็นท์เราอยู่แถว2ก็คือหลังเต็นท์แถวเนี้ย เราออก เลาะริมรั้วนี่ไป แถว2หรือ3วะเดี๋ยว3สิ แถว3ช่องที่3อันนี้แถวนี้ นี่พี่วนสำรวจให้เรียบร้อยแล้วอ้าวเฮ้ยฝั่งโน้นเว้ย ฝั่งโน้นเปล่าวะไหนชื่ออ้าวนี่ เมื่อกี้ที่พี่ถ่ายให้ดู นี่อยู่ตรงนี้